เพราะว่าบอล7สีมันจะมีบางอย่างที่ฟุตซอลเนี่ยสามารถไปใช้ในฟุตบอล7สีได้ผมก็ใช้เรื่องของการเข้าทำเนี่ยมาจากฟุตซอล คือจริงๆแล้วก็เล่นทั้งสองอย่างครับแต่ว่าช่วงเรียนเทพศิรินทร์เนี่ยฟุตซอลยังไม่เข้ามาก็คือเล่นฟุตบอลใหญ่อย่างเดียวแล้วก็พอจบจากเทพศิรินทร์ก็เล่นสโมสรแรกที่มาเล่นก็คือการท่าเรือแห่งประเทศไทยตอนนั้นมาเป็นเยาวชนการท่าเรือบอลใหญ่ แล้วก็เล่นชุดใหญ่อยู่ประมาณ4ปีแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นสำรองเพราะตอนนั้นอายุยังน้อยอะเล่นอย่างเงี้ยกับฟุตซอลด้วยซึ่งแต่ก่อนฟุตซอลยังไม่มีลีกก็เป็นชิงแชมป์ประเทศไทยก็ไปเล่น2อย่างซึ่งรายได้จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่แตกต่างกันซึ่งผมติดทีมชาติฟุตซอลด้วยตอนนั้นนะรายได้ก็จริงๆแล้วอะดีกว่าเล่นฟุตบอลด้วยซ้ำ แต่ว่าก็เล่นอย่างเงี้ย2อย่างมาสักพักหนึ่งจนมีลีกพอมีลีกปุ๊บเนี่ยเขาให้เลือกเหมือนสมาคมเขาบังคับอะต้องเลือกช่วงปีแรกอะยังไม่บังคับก็ยังเล่น2อย่างอยู่ แต่ว่าพอเขาให้เลือกว่าต้องมาเล่นฟุตซอลหรือฟุตบอลใหญ่ตอนนั้นเราติดทีมชาติฟุตซอลอยู่แล้วก็เลยเบนเข็มตัวเองมาเล่นฟุตซอลเต็มตัวเพราะว่ามันเล่นทั้งทีมชาติด้วยทั้งสโมสรด้วยมันก็รายได้มันก็ดีกว่าเราไปเล่นฟุตบอลใหญ่ซึ่งเราไม่ได้ติดทีมชาติฟุตบอลใหญ่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราอยากเล่นทีมชาติตอนนั้นอ่ะมันก็เลยทำให้เราตัดสินใจไม่ยากที่จะมาเล่นฟุตซอล จริงๆผมเนี่ยไม่เคยทำโค้ชฟุตบอลใหญ่แต่เคยเล่นฟุตบอลใหญ่มาแบบลีกสูงสุดอะแต่ว่าไม่เคยถึงติดทีมชาติแต่ครั้งนี้ผมก็มีรุ่นพี่ที่เล่นด้วยกันเป็นรุ่นใกล้เคียงกันอะเขาก็ได้เข้ามาทำงานโค้ชที่เทพศิรินทร์ทั้งชุดเลยก็เป็นรุ่นพี่ที่ใกล้กันเล่นบอลใกล้กันคราวนี้ ก็คุยกันพักหนึ่งแล้วว่าเดี๋ยวจะมีบอล7สีขึ้นมา เขาว่าไม่ถนัดฟุตบอล7คนเขาเคยทำแล้วปีหนึ่งแล้วมันเหมือนว่าไม่ ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรก็เลยติดต่อ ผมมาว่าให้กลับไปช่วยได้ไหมไปช่วยทำบอล7สีให้หน่อยเพราะว่าบอล7สีมันจะมีบางอย่างที่มันต้องวิสัยทัศน์ตรงกันนะว่าเขาอาจจะมีมุมมองที่คล้ายกับผมมาว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ ฟุตซอลเนี่ยสามารถไปใช้ในฟุตบอล7สีได้ผมก็ใช้เรื่อง ของการเข้าทำเนี่ยมาจากฟุตซอลแล้วก็ การเพส จากฟุตซอล เพราะว่าวันนั้นเนี่ยพูดตรงว่า เกจิทุกสำนักเนี่ยให้อัสสัมธนเต็งหนึ่งนะ เราเหมือนเราเจออัสสัมธนแมตช์ชิงเลยวันนั้นผมเนี่ยไม่ได้รู้ว่าบอลนักเรียนอ่ะเป็นยังไงมาไม่รู้ว่าใครเป็นทีมชาติเลยแต่สมัยตัวเองเล่นเนี่ยจะรู้ว่าเอ้ยคนนี้ทีมชาติอันนี้ดัสกรนะอันนี้เดี่ยวนะกิติพงษ์ภาภูงาอะไรเงี้ยเราจะรู้ว่าคนนี้เก่งคนนี้เก่งคนนี้อยู่ทีมชาติอยู่ทีมนี้เราไม่รู้ว่าตอนนี้ทีมชาติมาอยู่ที่อัสสัมธนหมด แต่ก่อนเล่นอ่ะรู้แล้วเพราะว่าพี่ให้ข้อมูลมาว่าอัสสัมธนเนี่ยทีมชาติยกชุดเลยจริงๆก็ ยอมรับว่าเป็นรองแต่ว่าความมั่นใจทีม แมตช์ชิงมันมีมากขึ้นเพราะว่าในบรรดา 3-4 ทีมเนี่ยถ้าวางจริงเทพศิรินทร์เนี่ยที่ 4 แน่นอน ที่ 1เนี่ยผมให้เลยอัสสัมธนที่ 2ท่าข้ามที่ 3โพนิมิตรที่ 4เรา และอีกอย่างหนึ่งคือก็ผมมารู้ทีหลังว่าโพนิมิตเป็น academy ของเมืองทอง ครึ่งแรกก็เหมือนกัน ลักษณะเกมคล้ายๆกัน press แดนบนบีบแดนบนแล้วก็เอาประตูขึ้นมาช่วยแต่แมตช์นี้เราได้ก่อนพอแมตช์นี้เราได้ก่อนเนี่ยคราวนี้เกมมันง่ายขึ้นผมยังมองว่าศักยภาพของนักกีฬาของโพนิมิตอะ ยังไม่เท่าอัสสัมธนก็มั่นใจนะส่วนตัวลึกๆเองแล้วว่ามั่นใจว่าแมตช์นี้ได้วินาทีที่ได้แชมป์เนี่ยก็คือมันเหมือนแบบมันปลดปล่อยอะแต่ก่อนเนี่ยผมเป็นนักฟุตบอลเนี่ยของเทพศิรินทร์ไม่เคยประสบความสำเร็จ แต่ว่าวันนี้เรามากลับมาในฐานะศิษย์เก่าในฐานะผู้ช่วยโค้ชเนี่ยเรามาทำให้เทพศิรินทร์ มาได้แชมป์ ฟุตบอลใหญ่อาจจะเป็นครึ่งครึ่งฟุตบอลใหญ่เนี่ย มันก็ทำให้เราแบบเหมือนปลดล็อกตัวเองว่าเฮ้ยแบบวันหนึ่งเรากลับมาสร้างชื่อเสียงในฐานะอีกแบบหนึ่งให้กับโรงเรียนได้อะไรเงี้ย ผมอยากให้ฟุตบอลอ่ะสนใจ คนในวงการฟุตบอลอ่ะสนใจ small size มากกว่า ผมไม่อยากเป็นโค้ชใหญ่ที่ผมบอกอ่ะผมเป็นโค้ชใหญ่ไม่ได้ บางทีคนเรามันต้องรู้ศักยภาพตัวเองครับรู้ว่าตัวเองควรอยู่ตรงไหน เพื่อทำให้ ทุกอย่างมันเดินไปข้างหน้าซึ่งผมไม่ไปแตะ โค้ชฟุตบอลใหญ่แล้วครับแต่ผมอยากจะให้ฟุตบอลใหญ่อะ เล็งเห็นและมองเห็นความสำคัญของ small size ซึ่งพวกคุณก็ซ้อม small size อยู่อยากจะให้พวกคุณเปิดโอกาสให้โค้ชอย่างฟุตซอลเนี่ยเข้าไปช่วยเป็นทีมงานในทำ small size นะครับหรือว่าคุณต้องการอะไรเนี่ยเสนออะไรกันได้พูดคุยกันได้เพราะทุกอย่างเนี่ยมันก็จะต้องจบที่โค้ชใหญ่ต้องการแค่นี้เองคือหวังว่าให้ฟุตซอลเป็นส่วนหนึ่ง แล้วโค้ชฟุตซอลแต่ละคนจะมีทางเลือกมีโอกาส ที่จะเติบโตไปในเส้นทางฟุตบอลใหญ่ได้บ้างซึ่งวงการฟุตซอล ก็รู้ก็เห็นกันอยู่เส้นทางมันน้อยเส้นทางให้โค้ชมันน้อยเพราะฉะนั้นมันก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่ให้โค้ชฟุตซอลเนี่ยเขาได้เติบโตหรือเขาได้ แสดง ศักยภาพบางอย่างหรือได้ทำงานบางสิ่งบางอย่างที่มันได้หลากหลายกว่านี้